สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารวมสี่ผลงานของช่างกี้ มีรูปอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ลูกค้าชอบนางเงือกนะคะ ส่วนพวกเปลือกหอย ม้าน้ำ ปลาดาว ช่างกี้ช่วยออกแบบให้ค่ะ ออกมาเป็นลายน่ารักน่ารักแบบนี้ล่ะค่ะ มาถึงขั้นตอนของการลงสีแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ อยากได้สีไหนบอกช่างได้เลยค่ะ สาวๆคนไหนชอบงานประมาณนี้ มาทำได้เลยนะคะ ช่างกี้รออยู่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สีสันก็จะประมาณนี้นะคะ สาวๆเลือกเฉดสีได้นะ สีที่ตัวเองชอบทำได้หมดเลย มากันที่ลายนี้นะคะ ลายนี้ก็เป็นลายยอดฮิตอีกเหมือนกัน เป็นผู้หญิงหน้าแบบนี้นะคะ สาวๆชอบมาทำกันมากๆเลย รอดูกันเลยว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ลายสักหน้าผู้หญิงรูปนี้นะคะ มีทั้งแบบผมสั้นแล้วก็ผมยาว สาวๆชอบมาทำกันมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เป็นงานกำลังน่ารักค่ะ รูปนี้สามารถทำได้ทั้งงานสีและก็ขาวดำนะคะ น้องคนนี้เลือกเป็นงานสีค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ มาที่น้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้สักครั้งแรกนะ แต่ว่าทำทีเดียวพร้อมกันถึงสองลายเลย ลายอะไรไปคอยดูกันเลยนะคะ สำหรับสาวๆที่อยากสักกับช่างผู้หญิงนะคะ พี่กี้รออยู่นะคะ นัดคิวกันเข้ามาได้เลย น้องเลือกเป็นขนนกนะคะ ส่วนอีกข้างนึงเป็นแมงมุม มาดูกันว่าการสักครั้งแรกของน้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาติดตามชมกันเลย เจ็บไหมคะ พูดไม่ออกเฉยๆ
น้องบอกอย่ามาถามกูตอนนี้
ต้องมาถามอะไรตอนนี้ เสร็จแล้วนะคะหนึ่งลาย แต่คนอีกห้านาที น้องยังไม่ร้องสักแอะ
น้องยังไม่ร้องสักแอะเลย
ลายที่สองแล้วน้องก็ยังนิ่ง
น้อง
ไม่
น้องก็บอกว่าท้องเกร็งหมดแล้ว
ไม่สะเทือนอะไรทั้งนั้น น้องสักแบบต่อเนื่องเลยนะคะ สองลายเลย ไม่พักเลยด้วย เก่งมากอะยอมใจ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับสี่ผลงานของช่างกี้ อี พี ต่อไปจะเป็นรูปอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง bonustattoo สวัสดีค่ะ